อกยกสามเก้ากรัตสอเทียนโพชนะน็อกปราบปรามเล็กปออัมพลนครอุบล และครั้งสุดท้ายนี่แพ้น็อกวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ในยกที่สี่นะครับ ส่วนแอนดี้เพชรยินดีนี่สี่ไฟหลังนี่ไม่ครบห้ายกสักครั้งนะครับแพ้น็อกยกสองชาติชนินอภิชาติมวยไทยแพ้ชนะน็อกยกสามธานีจูเนียร์ชอไทยเศษ ชนะน็อกยกสองจอมพลสิทธิ์คูดามและครั้งสุดท้ายนี่แพ้น็อกยกสองเพชรรุ่งเรืองดาบลันสารคามครับ
อาทีนี่มีโอกาสที่จะลงเปได้ไหมมึงลี
ดูว่าใครจะน็อกใครเท่านั้นแหละครับมวยคู่นี้โอกาสไม่ครบห้ายกก็มีสูงนะครับ โดยเฉพาะแอนดี้นี่สี่ไฟหลังนี่ไม่ครบห้ายกแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับ มังกรทองนี่สี่ไฟหลังก็ไม่ครบห้ายกแม้แต่ครั้งเดียวเหมือนกันครับมีทั้งชนะน็อกแล้วก็แพ้น็อกครับทั้งคู่ครับ
อ้าว โอ้นี่ครับจากสถิติที่ผ่านมาเอาเดี๋ยวดูครับ วันนี้ จะเป็นอะไรยังไงแบบไหนครับ ช่วงต้นๆก็ จ้องหน้าจ้องตากันไปก่อนครับยังไม่รีบยังไม่เร่งครับ
มาดูครับว่าเกมจะจบแบบ ครบยกหรือไม่ครับมุมแดงนี่จะชกจากจังหวัดศรีสะเกษครับส่วนมุมน้ำเงินครับจากเมืองลียงประเทศฝรั่งเศสครับ ได้ยินกันคุ้นหัวว่าลีลีลียงลงเป็นยิงครับมาดูลียงแบบในรูปแบบมวยไทยบ้างครับบังลี
ดูว่าจะยิงหรือเปล่านะครับวันนี้ แอนดี้นะครับ โอ้มังกรทองนี่ก็ขยับเข้าหาเลยดูว่าจะมั่นอกมั่นใจขู่ด้วยนะครับ ดูนะครับเอา ดูมังกร กับนักชกจากลียงครับ
แข้งขวาเตะไปก่อนครับมังกรทอง แอนดี้หมัดซ้ายซ้ายพยายามกระแทก นี่ครับแข้งขวาเตะเข้าไปครับ ซ้ายครับเตะพับในครับแม่โดนกระจับนิดนึงครับขอโทษขออภัยเลยครับ ออกหนักๆไปก่อนเลยนะครับ พอสบโอกาสครับมังกรทอง
ยังคงดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับยกแรกยังไม่รีบร้อนอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับออกอาวุธแลกกันเมื่อไหร่นี่เราก็น่าจะเห็นอะไรดีๆกันแล้วครับมวยคู่นี้
ดูครับอย่ากระพริบตาครับเชื่อว่าใครไม่ได้ดูคู่นี้นี่เสียดายแทนครับโอกาสช็อตเด็ดๆภาพสวยๆเดี๋ยวมีมาให้เห็นแน่ครับดูครับอยู่ที่ว่าแดงหรือน้ำเงินเท่านั้นเองครับที่จะ เอาชัยชนะให้กับตัวเองครับ
ได้ใหญ่รูปร่างช่วงชกก็ต้องแอนดี้แหละครับ กระดูกมวยการผ่านมวยนี่มังกรทอง เหนือกว่าแน่ แล้วก็อาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่รุ่นใหญ่ๆ ค่อยๆขยับเข้าไปมังกรทองแต่ก็ยังไม่ออกอาวุธนะครับเดินขยับเข้าไป มีแข้งขวานี่นำทางไปก่อน แอนดี้ยังคงขยับแล้วก็มีหมัดสายหน้านี่คอยแย่เอาไว้ครับ
ยังดูใจเย็นเลยครับแอนดี้ครับ คอยจ้องคอยกระแทกไว้เรื่อยๆครับ หมัดซ้ายหน้า มังกรทองพอมีโอกาสก็พยายามจี้ไปที่ฐานล่างเหมือนกันนะครับ ถีบไปก่อนครับซ้ายหน้ากระแทกเข้าไปแอนดี้ ดูส่งท้ายแล้วครับนี่ครับโอ้โหพอมีจังหวะครับ แกตัดลำตัวซะเลยครับหมัดซ้ายหน้าของแอนดี้ครับหมดยกแรก
จากประเทศฝรั่งเศสครับ
สี่ไฟหลังของทั้งคู่นะครับไม่ครบห้ายกแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ วันนี้มาดูว่าเกมการชกจะเป็นอย่างไรนะครับใครจะสร้างสถิติชนะน็อกได้นะครับหรือจะพลาดท่าแพ้น็อกก็ยังไม่รู้นะครับมวยรุ่นใหญ่ๆ เพราะว่าอาวุธอาวุธมวยนั้นแรงอยู่แล้วดูแอนดี้นี่ ชกมาน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่จะโชว์ลูกเก่าเลยนะครับไม่รีบร้อนนะครับมี หมัดหน้าคอยแหย่เจาะยางบ้างอะไรบ้างนะครับมังกรทองก็ ชกในเกมตั้งรับครับ
โอ้จับได้เตะหันคืนเลยครับ พยายามอาศัยลูกใหญ่เดินเข้าหาแล้วครับแอนดี้ เขี่ยล่างไว้ก่อนครับ หมัดซ้ายครับ โอ้ซ้ายคลอสไปที่ใบหน้าครับยกก่อนหน้านี้ก็มีซ้าย ตัดลำตัวครับพยายามเจาะล่างคืนมามังกรทอง ทางพับในพับนอกครับพยายามสอยตรงนั้นเลยครับอืม อีกคนต่อยลำตัวขึ้นขึ้นใบหน้าเลยครับอ้าวโดนมาก็เอาคืนครับแข้งขวาของมังกรทอง
นี่ครับรูปร่างนี่เสียเปรียบชัดเจนครับในเรื่องความ ใหญ่ความยาวครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยดูดีกว่าแล้วครับ คนละอย่างคนละแบบครับวันนี้ครับ แอนดี้จะสร้างความเบื่อให้กับมังกรทองได้มากน้อยแค่ไหนครับขยับถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับดูจากมุมกล้องตรงนี้นี่บางทีอุ้ย
ยังไม่เร่งออกอาวุธกันนะครับถ้าเร่งเมื่อไหร่นี่ได้เห็นดีกันเลยครับมวยคู่นี้ค่อยๆขยับเข้าไปนี่นะครับหมัดขวาไปก่อน มังกรทองก็มีแข้งขวาแทงซ้ายเอาแอนดี้ ประเภทบูเหมือนกันแล้วครับไฟที่ผ่านๆมาเราก็เห็นกันแล้วนะครับไฟก่อนนั้นก็บูจนพลาดท่าโดนศอกบวกเข้าไปนี่หล่นเลยครับ
อืมเดินขย้ำเขาจะอยู่อยู่แล้วครับไปโดน บวกศอกครับอย่างที่พี่อารีเรียนไปเลยครับแอนดี้ครับเจอแข้งขวามาครับ เกมเริ่มเปิดเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ขยับขยับเข้าไปครับแอนดี้ นี่ครับซ้ายตัดลำตัวครับพยายามล้วงเข้าไป
นี่ครับมีมัดแล้วครับคอยสร้างความกดดันให้กับมังกรทองครับแยบกระแทก มีลงล่างสลับบนครับนี่ครับมังกรทองก็ไม่สนใจครับพยายามเตะขาเจาะยางครับ
ดูว่าจะหยุดแอนดี้ได้หรือเปล่านะครับดูว่าเริ่มจะมั่นอกมั่นใจด้วยออกอาวุธมากขึ้นแล้วนะครับ มีหมัดขวาตรงๆฮุกซ้ายแล้วก็หมัดล้วงลำตัวนี่ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับแอนดี้ มังกรทองโดนเข้าไปนี่ต้องถอยร่นไปเหมือนกัน มาดูจังหวะบวกหมัดกันใครจะพลาดก่อนเท่านั้นแหละครับมังกรทองก็ไม่กลัวนะครับมีหมัดนี่คอยบวกด้วย ดูแอนดี้นะครับ ขยับเข้าไปหมัดหน้าทำลายจังหวะไปเรื่อยเตะเจาะยาง มังกรทองออกแข้งสวยแล้วครับซ้ายพักกัน เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เอาละครับเริ่มแล้วนะครับยกที่สาม ดูว่ามังกรทองเริ่มจะเดินบ้างโอ้โหแอนดี้นี่เจาะยางเจ็บเลยนะครับเล่นหนักๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีหมัดฮุกลำตัวเนี่ยโอ้โหดูว่ามังกรทองโดนเข้าไปนี่จะออกอาการครับ
นี่ครับพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาด้านซ้ายของมังกรทองครับแอนดี้โอ้ สลับเข่าสองชั้นนี่ลอยละลิ้วแล้วครับทางด้านมังกรทองแต่ว่าไม่สนใจครับยังคงเดินต่อครับมีหมัดคอยโอ้
พยายามทุบแล้วครับ แอนดี้ครับ หลบได้ครับดึงหลบได้ครับถีบไว้ก่อนมังกรทองขยับเข้าไปหมัดขวาทุบอ้าวแม่ ลูกติดพันครับไปเตะซะเลยครับขอโทษหน่อยครับขอโทษมังกรทองหน่อยครับ
เอาละครับขยับเข้าไปมังกรทองนี่ทีต่อทีนะครับดูว่าเป็นรองแล้วครับความหนักแรง แอนดี้พยายามจะเบียดจะเช็คบินแล้วมังกรทองก็มีหมัดที่คอยบวกด้วยเหมือนกันเจาะยางเอายังฮึดอยู่นะครับโอ้โหดูจังหวะขยับเข้าไปนี่ดูน่ากลัวเลยนะครับแอนดี้
นี่ครับด้วยความใหญ่ของรูปร่างครับโอ้ยจิ้มขวาลำตัวเสียบเข่าขวาเติมเข้าไปครับมาเป็นชุดครับแอนดี้ครับ เนี่ยเริ่มได้ใจแล้วครับ
มังกรทองก็ไม่สนมีเจาะยางไปด้วยเอา ดูนะครับแอนดี้ เหมือนไฟที่แล้วหรือเปล่านะครับไล่ขยี้แบบนี้แหละครับโดนบวกศอกทีเดียวหงายหลังโอ้ยดูเจาะยางต่อยลำตัวอย่างที่บอกครับลำตัวนี่โดนเมื่อไหร่ก็สะดุ้งเมื่อนั้นแหละครับมังกรทอง
ขยับบ้างครับ โดนเตะเจาะล่างมามังกรทองเจอหมัดของแอนดี้ โดนเตะเจาะอีกแล้วครับ อ้าวเจ็บหรือเปล่าครับเจ็บหรือเปล่าครับ
กรรมการต้องนับแล้วครับโอ้โหดูนะครับว่าเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่า จะเช็คบินได้หรือเปล่านะครับแอนดี้เบียดแล้วนะครับไม่สนแล้วขยับเข้าไปหมัดหน้าแย่ก่อน ดูเป้าหมายนี่น่าจะอยู่ที่ลูกเจาะยางลำตัวเจาะยางโอ้เบียดตลอด้
โอ
โอ้โห ยุติการชกเลยครับ
เนี่ยจบแบบเด็ดขาดจริงๆครับ แอนดี้เพชรยินดีคาเดมี่ครับนักชกจากเมืองลียงครับวันนี้ลงไม่ยิงแต่ว่าเตะน็อกเลยครับบังลีโอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับ ก็ คือวันนี้ครับผู้ชนะครับแอนดี้เพชรยินดีคาเดมี่ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านมังกรทองช่างนุ่นศรีสะเกษไปในยกที่สามครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เอาดูครับดูภาพช้าก่อนครับดูครับหมัดขวาครับนี่ครับจังหวะนี้ครับมันตามน้ำครับ เบรกไม่ทันครับหลังจากนั้นครับพยายามจะ อาศัยความใหญ่ครับเดินต่อยท้องแล้วก็มีหมัด มีเข่าคอยสลับครับ จังหวะนี้ครับแหม พยายามทำเต็มที่เลยครับโดนเตะลูกนี้ครับมันจี๊ดครับ หลังจากนั้นก็พยายามจะไล่ปิดเกมปิดบัญชีครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับกรรมการอรันุชกลางครับเห็นถ้าไม่ดีโบกมือยุติการชกครับ ดูครับสับเข้าไปครับต้องเข้าไปขวา